ข้อห้านะคะ ลูกเต๋าขนาดห้าคูณห้าคูณห้าลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายสีเป็นรูปวงกลมบอกแต้มบนแต่ละหน้าของลูกเต๋า รัศมีของวงกลมแต่ละวงเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร พื้นที่ผิวส่วนที่ไม่ได้ระบายสีเท่ากับเท่าใด ลูกเต๋าอ่ะจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ โอ้ นี่คือลูกเต๋า แล้วเวลาเขาระบายด้านอ่ะ ก็คือมันจะมีหกด้านใช่ป่ะ ก็จะมีด้านที่แบบมีหนึ่งแต้ม สองแต้ม สาม สี่ ห้า หก ฉะนั้นแต้มบนลูกเต๋าอ่ะทั้งหมดก็คือจะมีกี่แต้มใช่ไหม หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า บวกหก จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ต้องดูก่อนว่าไอ้พื้นที่ผิวของแต้มทั้ง ทั้งหมดอะคือเท่าไหร่ แล้วลบออกจากพื้นที่ผิวของสี่เหลี่ยมใหญ่ เพราะว่าเขาหาพื้นที่ส่วนที่ไม่ได้ระบายสี ไม่ระบายสี อืม ก็ข้อนี้ก็ต้องรู้พื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสอง พื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับกว้างคูณยาว อืม ตอนนี้หาพื้นที่ของแต้มวงกลมก่อนนะ พื้นที่วงกลมทั้งหมดเท่ากับ มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม คูณแต่ละอัน แต่ละอันก็คือ พาย r คือ ศูนย์จุดห้า กำลังสอง ฉะนั้นพื้นที่วงกลมทั้งหมดคือ สิบหกจุดสี่แปดห้า ตารางเซนติเมตร แล้วก็พื้นที่ผิวลูกเต๋า เขาบอกว่าตรงนี้ห้า ตรงนี้ห้า พื้นที่ผิวลูกเต๋าทั้งหมด จะเท่ากับ ห้าคูณห้า คือหนึ่งอันใช่ปะ แต่ว่าทุกแผ่นเหมือนกันหมด ซึ่งมีหกอันก็เป็น ห้าคูณห้าคูณหก ตอบ อ่า ไม่ใช่ตอบ ห้า หก ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตาราง ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่ได้ระบายสีจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกับ พื้นที่วงกลมที่ต้องระบายสี ลบกับ สิบหกจุดสี่แปดห้า ได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม จุดห้าหนึ่งห้า ตารางเซนติเมตร อันนี้ก็คือเราต้องรู้ว่าลูกเต๋ามีหกด้าน แล้วก็ แต่ละด้านมันจะมีแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามสี่ห้าหกไป ฉะนั้นจะมีแต้มทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้ม ก็หาพื้นที่แต้มออกมาว่าพื้นที่แต้มทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ลบ เอาพื้นที่ผิวของสี่เหลี่ยมของลูกเต๋าอะพื้นที่ผิว ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสคูณกันหกด้าน ลบกับไอพื้นที่ของยี่สิบเอ็ดแต้มทั้งหมด ก็จะได้คำตอบออกมาคือ หนึ่งสามสามจุดห้าหนึ่งห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ